When she was kleiner?
ไหนไหนไหน
อย่า
อร่อย อ่ะ
Can show her.
ลุงบอกว่าอยากเห็นวิดีโอตอนเป็นเด็กมา
Can show her.
ฮะตอนอยู่กับลุงตอนดึงแขนดึงนาฬิกาลุง <laughs> want to take your
Yeah.
deine Uhr อย่างเงี้ย
Mm.
มากิน
อร่อยไหมคะ เออกินเยอะๆลูกเอออร่อยก็กินเยอะๆนะ
กลืน
ถูกแล้ว
อ่าค่อยๆเคี้ยวค่ะ มันก็คืนนะคะ อืมกลืนอย่างนั้น
เคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนนะลูกนะเดี๋ยวติดคอ Very slim
อ่าเคี้ยว
Kleines.
กินก่อนลูกกินให้อิ่มก่อนเดี๋ยวค่อยไปล้างมือทีเดียวก็ได้ลูก
What is that?
The sausage.
Sausage. You like more than sweet?
Yeah, from 7-Eleven.
ไม่ใช่กรอกด้วย
มีไส้กรอกด้วย Hat sie gesagt ไส้กรอก is sausage อ่ะยื่นให้ลุงหน่อยสิลูกแบ่งลุงหน่อยสิ
แบ่งลุงแล้วไหนแบ่งยัง
แบ่งลุงหน่อยสิ
ลุงเจลลี่กันเลย
แบ่งมาม่าด้วยสิลูก
เอาให้แม่หน่อย
แบ่งแม่กินหน่อย เอออ่ะให้ที่ตัวเองกัดละ
ขอบคุณค่ะ ให้ลุงยังไหนแบ่งลุงยัง
โฮ ให้ลุงยังอ่ะอ่ะยื่นให้ลุงหน่อย ยื่นให้ลุงหน่อยสิคะลุงจะได้รักหนูมากๆไงลูก
ไม่เอาอยู่ข้างล่างไปงั้นกลับติดต่อป้าไม่ได้ไม่กลับอยากกินข้าวกับภาษา
Mama hat gesagt da unten. Okay, ich kann nicht deine Tante nicht antworten mein Handy. Ja, gehen wir nach Hause. Nein, ich brauche nicht. Ich brauche mit Tante zusammen essen.
Ja.
เหรอถนนลูกหอกมองเห็นไหมค่อยๆเปิดดู รถวิ่งอยู่เต็มเลยนะ
เยี่ยม
อืม เต็มเลยเห็นไหม
เยี่ยม
เออรถเต็มถนนเลย
ตกมาเลย
Mm.
กินไหมน่ะน้ำเย็นน่ะลูกมีน้ำเองมาไหม
มี
เออถ้ามีก็เอาน้ำที่ไม่เย็น
กินเลยน้ำเย็นก็มี
มันน้ำเย็นนะลูก
เนี่ยน้ำเย็นก็มี
กินน้ำที่หนูเอามาน่ะที่แม่หนูมีมาก็กิน
เนี่ยน้ำหนูก็มี
แบ่งลุงหน่อยสิแบ่งลุงกินหน่อยอ่ะอีกถุงหนึ่งยื่นให้ลุงก็ได้ลูก
ให้ลุงเดี๋ยวรีบกินหน่อย
อืมแบ่งให้ลุงหน่อยอีกถุงหนึ่งอ่ะ
อยู่ที่ไหน
นั่นไงในถุงน่ะยื่นให้ลุงหน่อยน่ะในถุงน่ะที่ป้าซื้อให้นะ
แบ่งลุงเจอรี่หน่อยแบ่งป้าสากินหน่อยเลย เทเลย เทเลยค่ะ
โอ้ซื้อมาเยอะแท้ละลูกขนมนะหึ
ไหนแบ่งลุงเจอรี่ยัง ให้ลุงยัง
อ่ะเอามาให้สิทำยังไงเดินมาให้ลุงสิ
ให้ป้าด้วย อะไร เอาให้แม่
เดินมาสิเดิน หนูเดินมาหนูเดินมาแล้วให้ลุงเองหนูเดินมาให้เองสิลูก
ไม่เอาไปให้เลย หนูเอาไม่เอาไปให้
น่ะ ลุงหนูอ่ะหนูเดินเอามาให้เองสิแล้วทำยังไง
ไม่เอาไปให้เลย
หนูนั่นแหละเดินมาให้หนูเป็นหลานหนูต้องเดินมาให้ลุงค่ะลูกเร็วเร็วเดินมาหาลุงสิน่ะ
ลุงเจอรี่ไม่อะไร ลุงเจอรี่ไม่อะไรข้ากันจ้ากัน
ขอบคุณค่าด้วยลูก
ไหนข้ากัน
อ่ะแล้วให้ลุงทีนี้ให้ของหนูหนูมีอ่ะให้ลุง
Good cat.
<laughs> ขอบคุณค่ะลุงบอก
ลูกอม
ลูกอม
แล้วไม่กินลูกอมลูกกินไส้กรอกให้อิ่มก่อนลูกอมไม่กินกินทีหลังลูกเออลูกอมไม่มีประโยชน์ลูก น่ะเออแล้วก็หน้าป้าก็ซื้อไก่ห่อสาหร่ายมาด้วย กินเดดากินรองท้องไปก่อนนะ
อืม
<laughs>
Yeah, it's same family. I can see.
ลุงบอก same family กินเก่งเหมือนป้าเลย <laughs> นั่งดีๆลูกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
ไหนยิ้มดิยิ้มให้ป้าดิป้าถ่ายคลิปหน่อยยิ้มดิ ไหนท่าหนูยังไง
หาทำท่าจุ๊บจุ๊บทำยังไงจุ๊บจุ๊บทำท่าสวยๆทำไง
ดูดิ
ไม่ได้ลูกขึ้นไปข้างบน ถ้าจะดูขึ้นไปข้างบน ตรงนั้นเปิดไม่ได้ลูกเออ พอละเนี่ยถ่ายอีลิง